รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
มาพวกเรามาทำขนมมาเราแข่งกันใครมีฝีมือ จะแพ้ชนะให้เป็นความรู้มามาพวกเราแข่งทำขนม ลุยไปเลยเอาเลยอย่าช้ามาให้มาหาสนุกสนาน เชิญน้องพี่ล้อมวงเข้ามา ว่าลวดลายใครแน่กว่ากัน
สนับสนุนโดย บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ ผมโตนต้าครับ ยินดีต้อนรับน้อง ๆ ทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็ก ต้อนรับเวลาใหม่ของเรานะครับ ด้วยฉากที่ยิ่งใหญ่และก็อลังการกว่าเดิมครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ เรามีนัดเจอกันทุกวันพุธเวลาดีหลังเลิกเรียนแบบนี้ครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทาง ModernNine TV นั่นเองครับ น้อง ๆ คนไหนนะครับที่ดูรายการอยู่ อยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันการทำขนมกับเรา ง่ายๆ เพียงแค่คลิกเข้าไปนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ค ดอท คอม สแลช kidsdessert และก่อนที่เราจะไปพบกับการแข่งขันที่ดุเดือดของน้อง ๆ ทั้งสองทีม วันนี้นะครับพี่โตนก็มีเกมสนุกๆ ให้น้องๆเนี่ยนะครับมาร่วมตอบคำถามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำถามประจำสัปดาห์กันเลยดีกว่าครับ คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าช็อกโกแลตผลิตมาจากเมล็ดอะไร หนึ่ง เมล็ดโกโก้ สอง เมล็ดกาแฟ น้องๆ คนไหนที่ทราบคำตอบแล้วรีบส่งคำตอบมาร่วมสนุกได้ที่ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์หน้า เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็ก น้องๆ คนไหนนะครับที่ทราบคำตอบแล้วนะครับ ส่งมาร่วมสนุกกันได้ครับที่ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วเรามาลุ้นรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์หน้า ดูสิครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีรับของรางวัลของเราไปครองครับ ส่วนตอนนี้พี่โตนว่าเรามาเปิดดูโฉมหน้าของเหล่าบรรดาผู้กล้าที่จะมาแข่งขันการทำขนมกันดีกว่าครับ เริ่มต้นจากสมาชิกทีมสีเขียวของพี่อ๋อมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โตนสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยนุชโจนชื่อเล่นชื่อน้องแป้ง อายุเจ็ดขวบ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐนันท์ทรัพย์คงดี ชื่อเล่นชื่อฮาเล่อายุเจ็ดขวบครับ ขนมที่ชอบกินเยลลี่ครับ
วันนี้นะคะต้องขอบอกเลยค่ะว่าทีมสีเขียวของพี่อ๋อมนะคะ เป็นกูรูในด้านการทำขนมเลยล่ะค่ะเพราะว่าน้องๆทั้งสองคนนะคะเคยทำขนมกันมาแล้ว
โอ้โห
น้องแป้งเคยทำขนมอะไรคะ
คุกกี้กับเค้กค่ะ
แล้วน้องฮาเล่ล่ะคะเคยทำขนมอะไรคะ
เยลลี่ครับ
เป็นยังไงล่ะคะพี่โตนบอกแล้วค่ะว่าวันนี้ทีมสีเขียวเนี่ยมาเต็ม นอกจากนี้นะคะ
ครับ
น้องฮาเล่เนี่ยยังมีความสามารถในเรื่องการเต้นด้วยล่ะค่ะ
ครับไหนขอดูหน่อยได้ไหมครับ ว่าหนุ่มฮาเล่ของเรานี่นะครับ จะเป็นนักเต้นเท้าไฟขนาดไหนครับ
มาพวกเรา
โอ้โห เอาเลยครับไปเต้น
มาเราแข่งกัน
โอ้โห โอ้โห สเต็ปขั้นเทพจริงๆ เอาแรงอีก แรงอีก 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 เก็บแรงไว้บ้าง
ใช่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวน้องฮาเล่ของเรานี่นะครับจะต้องผจญภัยในการตามหาวัตถุดิบแล้วก็ประลองฝีมือในการแข่งขันการทำขนมครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ บอกเลยว่าทีมสีเขียวเนี่ยจะต้องมาคว้าเหรียญทองอย่างแน่นอนใช่ไหมคะพวกเรา
ใช่ครับ
โอ้โห เห็นความมั่นใจเกินร้อยขนาดนี้ พี่โตนว่าเราไปดูโฉมหน้าของเหล่าบรรดาผู้กล้าสมาชิกทีมสีชมพูของพี่อันนากันเลยดีกว่าครับ เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อแองเจล่า เด็กหญิงพรพนิสกุลตลักษณ์ อายุ เก้า ปี ชอบกินช็อกโกแลตค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิเดชาชาวลิตครับ ชื่อเล่นชื่อลีโอครับ อายุหกขวบชอบทำขนมเยลลี่ครับ
ครับ
ถามดีกว่าน้องแองเจล่าเคยทำขนมอะไรคะ
เคยทำเค้กช็อกโกแลตค่ะ
น้องลีโอล่ะ ชอบทำขนมอะไรเอ่ย
เยลลี่ครับ
และในวันนี้ทีมสีชมพูทั้งสองคนเนี่ยจะมาขอฟาดฟันกับทีมสีเขียวอย่างดุเดือดเลยล่ะค่ะ
ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่าระหว่างทีมสีเขียวกับทีมสีชมพู ทีมไหนจะคว้าสุดยอดแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ของเราไปครองครับ คิดว่าทีมของตัวเองจะชนะยกมือขึ้นครับ มั่นใจเกินร้อยขนาดนี้เดี๋ยวพี่โตนจะย้ำในเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแข่งขันการทำขนมนะครับคะแนนของเรามีด้วยกันทั้งหมด สามสิบ คะแนนครับผมซึ่งแต่ละด่านนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นดังนี้ครับ หนึ่ง การตามหาวัตถุดิบ สิบ คะแนน สอง ด้านรสชาติ สิบ คะแนน และ สาม การตกแต่งและความคิดสร้างสรรค์อีก สิบ คะแนน รวมแล้วเป็น สามสิบ คะแนนครับทีมไหนที่ทำคะแนนได้มากที่สุด ทีมนั้นก็จะคว้าสุดยอดเชฟประจำสัปดาห์ของเราไปครองครับตอนนี้พี่โตนว่าเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้จะยากสำหรับน้องๆขนาดไหนครับและโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้ของเรานั่นก็คือแครกเกอร์เลเยอร์สตรอเบอรี่วานิลาครีมนั่นเองครับ เราได้รู้เมนูขนมประจำสัปดาห์กันไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปพบกับโจทย์วัตถุดิบประจำสัปดาห์ไปดูกันเลยครับ
โจทย์วัตถุดิบประจำสัปดาห์ หนึ่ง ไข่ สอง แป้งคัสตาร์ด สาม แป้งข้าวโพด สี่ นม ห้า เนย หก น้ำตาลทราย เจ็ด วานิลา แปด น้ำตาลไอซิ่ง เก้า สตรอเบอรี่ และ สิบ ผลไม้สด
เย้ และนั่นก็คือโจทย์วัตถุดิบทั้ง สิบ อย่างนะครับที่น้องๆจะต้องออกไปตามหาแต่ว่าก่อนที่จะถึงตัวบ้านวัตถุดิบน้องๆจะต้องผ่านด่านทดสอบอะไรบ้างครับ
ในวันนี้ค่ะน้องๆทั้งสองทีมนะคะจะต้องออกตามหาไอเทมวัตถุดิบ สิบ อย่างเหมือนเช่นเคยค่ะโดยน้องๆจะต้องวิ่งลอดผ่านอุโมงค์รถไฟผจญภัยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะต้องรีบวิ่งไปที่กระดานลื่นผลไม้รวมแล้วสไลด์ตัวลงมาค่ะ
ครับ
แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะพี่อ๋อมเพราะว่าหลังจากที่น้องๆผ่านอุปสรรคไปแล้วเนี่ยน้องๆก็จะต้องรีบวิ่งไปหยิบตะกร้าแล้วก็หยิบกุญแจเพื่อไขเข้าไปในบ้านวัตถุดิบค่ะและน้องๆก็ต้องหยิบวัตถุดิบออกมาทั้งสิบอย่างเลยนะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรีบออกมากดกิ่งให้ทันภายในเวลาสามนาทีนะคะน้องๆ
ครับผมตอนนี้น้องๆครับถึงเวลาออกตามหาวัตถุดิบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ผลไม้สดใส่ใส่แป้งผลไม้ใส่ใส่ใส่ผลไม้สด
เตยใช่เปล่าวะ
วานิลา
ใช่ไหมใช่ไหมถ้าเอาใส่ตะกร้า
วานิลาเข้าไปแล้ว อันไหนที่เรายังไม่มี
อันนี้น้ำส้มช็อกโกแลตใช่ไหมอะ ช็อกโกแลตใช่
อะไรอีก
สตรอเบอรี่
สิบวิแล้วนะ
เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนในด่านแรกกันดีกว่านะครับสำหรับการออกไปตามหาวัตถุดิบครับแต่ละทีมเนี่ยได้กี่คะแนนครับ
มาเริ่มที่ทีมสีเขียวเลยนะคะผลไม้สดค่ะ เนยค่ะ
สอง
วานิลาค่ะ
สาม
นมสดค่ะ
สี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
ห้า
ขวดนมค่ะอันนี้ไม่ถูกนะคะ
แอดแอดผิด
น้ำตาลค่ะ
หก
ทีมสีเขียวนะคะเก็บ item วัตถุดิบที่ถูกต้องมาได้ทั้งหมดห้า item รับไปเลยห้าคะแนนค่ะ
เย้มาถึงฝั่งพี่นากันบ้างนะคะทีมสีชมพูอย่างแรกผลไม้สดถูกค่ะสองสตรอเบอรี่ค่ะถูกค่ะแป้งข้าวโพดถูกค่ะวานิลาถูกค่ะช็อกโกแลตอันนี้ผิดนะคะ
ครับ
เนยถูกค่ะอันนี้น้ำตาลมิตรผลถูกค่ะน้องๆหยิบ item วัตถุดิบมาทั้งหมดเจ็ดอย่างนะคะแต่ว่าผิดไปหนึ่งอย่างไม่เป็นไรนะคะรับไปเลยหกคะแนนค่ะ
เย้ เดี๋ยวพี่โตนะครับจะขอสรุปคะแนนในการแข่งขันในด่านนี้อีกครั้งนะครับทีมสีเขียวได้ไปห้าคะแนนทีมสีชมพูได้ไปหกคะแนนตอนนี้ทีมสีชมพูนำไปหนึ่งคะแนนครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกให้น้องๆหายเหนื่อยกันก่อนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อครับ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับกับช่วงคิดประลองครับหลังจากที่น้องๆทั้งสองทีมนะครับได้ออกไปตามหาสิบ ไอเทมวัตถุดิบตอนนี้ถึงเวลาที่น้องๆนะครับจะได้เจอกับพี่เชฟใจดีและก็แข่งขันการทำขนมกันแล้วล่ะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับพี่ตนขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้น้องๆคนไหนที่รู้คำตอบแล้วนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ครับที่เบอร์ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นั่นเองครับเอาละครับน้องๆทั้งสองทีมครับพร้อมที่จะเจอกับพี่เชฟใจดีประจำสัปดาห์นี้ของเรากันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
พี่เชฟใจดีประจำสัปดาห์ พี่เชฟฝ้ายปิยพรแน่นอุดร พี่เชฟสาวสวยจากโรงแรมอโนมา ที่ขอท้าโชว์ฝีมือการทำขนมแบบเด็กๆ
ขอเชิญพบกับพี่เชฟฝ้ายปิยพรแน่นอุดรครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของพี่เชฟใจดีประจำสัปดาห์นี้ของเรานะครับ เป็นพี่เชฟฝ้ายสุดสวยนั่นเองครับ
โอ้โหค่ะ
พี่เชฟฝ้ายครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ผมมีคำถามว่าทำไมถึงเลือกเมนูแครกเกอร์เลเยอร์สตรอเบอรี่วานิลาครีมครับ
ค่ะ ส่วนหนึ่งก็แครกเกอร์นี่เราสามารถหาได้โดยทั่วไปนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยหาได้ง่ายด้วยอะค่ะแล้วก็เป็นขนมที่เด็กๆ
ครับผม ครับ
ส่วนมากกินเป็นประจำทุกวันนะคะ
ครับ
ค่ะ
น้องๆพร้อมที่จะเรียนกับพี่เชฟฝ้ายหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ พี่เชฟฝ้ายครับ ตอนนี้นะครับ วัตถุดิบของเราเนี่ยอยู่ตรงหน้าแล้วละครับ
ค่ะ
รบกวนให้พี่เชฟฝ้ายเนี่ยนะครับสอนน้องๆทำได้เลยครับ
ส่วนแรกนะคะ วัตถุดิบของเราเนี่ยจะแยกเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนผสมของของแห้งแล้วก็ของเหลวค่ะ
ครับ
ส่วนผสมของของเหลวเนี่ยเราจะเอามาต้มก็จะมีนมน้ำตาลนะคะ เราจะต้มนมเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
ครับผม
ในระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาผสมตัวนี้ อันนี้ต้องเนยด้วยนะคะ อันนี้ส่วนผสมนี้จะมีไข่ แป้งข้าวโพด แล้วก็ผงคัสตาร์ดนะคะ
โหเร็วมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เร็วมาก
ตอนที่พี่เชฟกำลังสอนน้องๆทุกขั้นตอนเนี่ย
อืม
น้องๆคนไหนที่มีคำถามอยากจะถามพี่เชฟเนี่ยสามารถยกมือแล้วก็ถามได้เลยนะครับพอหลังจากพี่เชฟเนี่ยทำเสร็จปุ๊บพี่โตนจะไม่อนุญาตให้น้องๆทั้งสองทีมเนี่ยถามได้
โอเค
อ่า
แล้วนะครับ
ถ้าเกิดลืมอะครับ ตอนลืมขั้นตอนการทำเนี่ยครับ ต้องทำยังไงครับ
อืม
ต้องทำใจครับพี่โตนว่า
<laughs> ใช่ไหม
เพราะว่าจะต้องโดนหักคะแนนครับ
น้องฮาเล่ก็ต้องแบบตั้งใจดูเชฟพี่ฝ้ายทำนะคะ เวลาพี่ฝ้ายทำอะไรน้องฮาเล่ก็ต้องแบบสนใจตั้งใจดูไม่เข้าใจส่วนไหนตรงไหนต้องถามนะตอนนั้นเลย โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ในระหว่างที่ต้มนมเนี่ยเราต้องคนด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลที่เราใส่ลงไปมันจะไหม้
อืมครับผม
อืมต้องคน พอน้ำตาลละลายเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดได้โอเคค่ะ
ครับ
พี่เชฟคะน้องเองเจล่ามีคำถามค่ะ
อยากรู้ว่าแป้งข้าวโพดกับแป้งคัสตาร์ดต่างกันยังไงอะคะ
ค่ะ แป้งข้าวโพดจะช่วยในลักษณะของความข้นเหนียวนะคะ แป้งคัสตาร์ดจะมีกลิ่นหอมอะค่ะ
โอ้ เหมือนน้ำพุ
โอ้โห
เหมือนแบบ
เลยอ่ะ
หอมมาก
ค่ะนี่ก็คือว่าเดือดได้ที่แล้ว โอเคนะคะ
เหมือนน้ำพุเลยอ่ะ หอมมากเลยด้วย
เราก็จะนำไปพักให้มัน
เย็นๆก่อนนะครับ
ใช่เย็นๆก่อนแล้วค่อยบีบบนแครกเกอร์ค่ะ
ครับ หลังจากที่เราได้วานิลาครีมในอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วนะครับก็ถึงขั้นตอนต่อไปเลยครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราจะมาลงจานกัน พร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมครับ
โอเค
พร้อมมา
ก็บีบวานิลาครีม
ว้าว สวยจังเลย
อีกครั้งหนึ่ง
สวยไหมคะ เสร็จแล้วนะ
ครับ
เราจะแต่งจานของพี่เชฟจะมีน้ำตาลไอซิ่ง อันนี้จะเป็นวานิลาที่ผสมซอสส้ม
ว้าว
หอมมากเลยอ่ะ
สวยมากมากเลย
หอมมากด้วย
และนี่ก็คือเมนูแครกเกอร์เลเยอร์สตรอเบอรี่วานิลาครีมนะคะ
น้องๆทั้งสองทีมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
ทีมสีเขียวคิดว่าตัวเองจะชนะไหมครับ
ต้องชนะครับ
เออทีมสีชมพูคิดว่าตัวเองจะชนะไหมครับ
ชนะครับ
ถ้าคิดว่าตัวเองจะชนะตอนนี้ถึงเวลาแข่งขันแล้วครับ
ตอนแรกก็บอกว่า เอานมใส่กระทะแล้วก็เดือดเอาเนยใส่ลงไป แล้วหนูก็คนคนคนค่ะ
ตอนที่เราคนแป้งข้าวโพดกับแป้งคัสตาร์ดบนในไข่อะค่ะ เราก็ต้องทำให้แบบ มันละเอียดอะค่ะ ไม่ให้มันมีเม็ดเม็ดอะไร ถ้าเกิดมันมีเม็ดเม็ดแปลว่าแบบ เราต้องคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละเอียดแล้วเสร็จแล้วเราถึงจะใส่นมที่เราไปต้มอะค่ะ
โอเคครับ
เป็นเป็น
ไข่ไข่เคียวครับหนึ่งแล้วครับ
อ่ะ
ระวังไข่เป็นเม็ดนะคะ
พี่อ๋อมครับพี่อ๋อมครับตอนนี้นะครับพี่เชฟใจดีของเราแอบกระซิบบอกพี่โตนครับบอกว่าในระหว่างที่เทลงไปเนี่ยน้องๆจะต้องรีบคนนะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยไข่นี่นะครับจะสุกนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับน้องๆทั้งสองทีมก็ได้วานิลาครีมที่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับในทั้งสองทีมโชว์วานิลาครีมหน่อยครับ โอเคครับน้องๆครับลุยขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวต่อไปเราต้องทำอะไรต่อคะน้องแองเจล่า
ก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็ตกแต่งค่ะ
ไหนน้องฮันเล่ทำอะไรบอกหน่อยได้ไหม
โรยครีมไอซิ่งครับ
ใส่เยอะขนาดนี้เหรอคะ
เอาเลยสิครับคุณผู้ชมครับขนมของน้องฮาเล่มีปัญหาซะแล้วครับไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าน้องๆจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
ไม่คิดว่ามันจะออกมาเยอะขนาดนี้แต่ก็ใส่ไป
พี่เชฟคะแล้วอย่างนี้วิธีแก้ปัญหาทำไงดีอะคะ
ปาดออก ใช่ไหมครับ
น่าน่าก็น่าจะได้นะคะ
ครับ
ตอนนี้นะครับเราให้น้องๆทั้งสองทีมนะครับใช้จินตนาการในการตกแต่งขนมให้เต็มที่ก่อนดีกว่าครับและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นสุดยอดเชฟประจำสัปดาห์ห้ามพลาดครับ
ยุทธการขนมเด็ก ยุทธการขนมเด็ก
ไป ไปไปต่อ
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเด่นเธอตัวแม่เต็มเต็ม
ไปเต้นอีก เย้ เย้เย้ เย้
เย้ เก่งมาก
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับกับช่วง Kid Winner ครับหลังจากที่น้องๆทั้งสองทีมนะครับได้แข่งขันการทำขนมและตกแต่งขนมตามจินตนาการของน้องๆครับแต่ว่าจะมีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นครับที่จะเป็นสุดยอดเชฟประจำสัปดาห์ซึ่งหน้าที่อันหนักอึ้งนี้นะครับก็จะต้องตกเป็นของพี่เชฟฝ้ายแล้วล่ะครับ
อืม ลำบากใจมากเลยตอนนี้
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ไปชิมทีมสีเขียวกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ไม่มีเลย
โอ้
อืม
นี่มีสตรอเบอรี่แล้วนะ
ในระหว่างที่ชิมเนี่ยน้องฮาเล่จะอ้อนอะไรพี่เชฟฝ้ายบ้าง
ขอครับ ขอขอคะแนนเยอะๆนะครับขอเลยครับ
อ่าพี่เชฟจะชิมแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่เชฟฝ้าย
อื ม
อืม
อื
อืม
ม
มาลุยกันต่อกับทีมสีชมพูครับ ก่อนอื่นนะครับพี่โตเนี่ยอยากจะให้น้องลีโอเนี่ยอ้อนพี่เชฟฝ้ายหน่อยแล้วกันนะครับพี่เชฟฝ้ายครับผมขอคะแนนเยอะๆได้ไหมครับอะไรเนาะห้าสี่สามสอง
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หมดเวลาเอา
ไม่อ่อน
อ่า
เขาภูมิใจเขา
เขา
เขามั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจ
ใน
เออเขามั่นใจใน
มากค่ะพี่
ฝีมือ
ฝีมือเขามากเลยแล้วน้องแองเจลิน่านะคะ
ตูน
มันจะได้ครับ
ก็อาจารย์ก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
โอ้
โอ้โห
ย
ลำบากใจแทนพี่เชฟ
อ่ะ จะชิมแล้วนะคะ
ครับ
อืม อืม
ตอนนี้ถึงเวลาที่พี่เชฟฝ้ายจะต้องทำหน้าที่ในการลงคะแนนแล้วล่ะครับ
เออตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> ลำบากใจอะเห็นสายตาของเด็กๆเขาอะอืม
ปิดไว้ครับพี่
เออเราจะไม่มองดูหน้าเด็กๆเขานะ
มา สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับเดี๋ยวพี่โตเนี่ยจะย้ำให้น้องๆทั้งสองทีมเนี่ยฟังอีกครั้งนะครับสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนของเรามีด้วยกันทั้งหมดสามสิบคะแนนครับด้านการออกไปตามหาวัตถุดิบสิบคะแนนด้านรสชาติสิบคะแนนด้านการตกแต่งและความคิดสร้างสรรค์สิบคะแนนรวมแล้วเป็นสามสิบคะแนนครับ ตอนนี้นะครับผลคะแนนของการแข่งขันอยู่ในมือของพี่โตแล้วล่ะครับ
โอ้
โอ้โหตอนนี้ใจเต้นแรงมาก เดี๋ยวพี่โตนะครับจะแจกแจงคะแนนของการแข่งขันในครั้งนี้ให้น้องๆทั้งสองทีมได้ฟังครับ ทีมสีชมพูครับในเรื่องของการตามหาวัตถุดิบ สิบ คะแนนได้ไป หก คะแนนครับ ด้านรสชาติของขนม สิบ คะแนนได้ไป เก้า คะแนนครับ ด้านความคิดสร้างสรรค์ สิบ คะแนนได้ไป เก้าจุดห้า คะแนนครับ ทีมสีเขียวการตามหาวัตถุดิบ สิบ คะแนนได้ไป ห้า คะแนน รสชาติขนม สิบ คะแนนได้ไป เก้า คะแนน ด้านความคิดสร้างสรรค์ สิบ คะแนนได้ไป เก้า คะแนน และทีมที่ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ได้แก่ ทีมสีชมพูครับ
ทีมสีเขียวนี่นะคะ น้องเขาค่อนข้างที่จะสมัครสมานสามัคคีกันดีในระดับหนึ่งนะคะ คือช่วยกันต่างคนต่างช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยดีค่ะ แต่สำหรับน้องสีชมพูที่ชนะไปเนี่ยนะคะ น้องเขาเอ่อมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถ decorate จานเอ่อลูกกวาดอะไรเงี้ยประดับตกแต่งให้เป็นรูปต่างๆได้ค่ะ
และทีมสีชมพูของเรานะครับ คว้าสุดยอดแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ของเราไปครองครับผม ได้รับเหรียญทองไปเลยครับ นี่สำหรับทีมที่แพ้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ น้องๆก็จะได้รับเหรียญเงินครับ พร้อมกับเกียรติบัตรนั่นเองครับ
เสียใจมากครับ ใช่ครับเราแพ้ครับ แต่ก็สัญญากับแม่ไว้ด้วยว่าจะชนะกลับไปครับพยายามเต็มที่แล้วครับ
เหรียญทองดีใจค่ะ มากเลยค่ะ มาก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 เลยครับ เพราะว่าเรียวกับแองเจล่าค่ะ ตกลงกันว่าแบบจะเอาหลายอย่างมาปนกันเพื่อที่ให้มันมีสีสันสดใสค่ะ
และนี่ก็คือความสนุกที่เกิดขึ้นนะครับในรายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็กกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณพี่เชฟใจดีของเรานะครับ พี่เชฟฝ้ายปิยพรแน่นอุดรนะครับคอมมิสทูจากโรงแรมอโนมา แล้วก็เชฟตัวน้อยที่น่ารักของเราทั้ง สี่ คนนะครับ น้องฮาเล่ น้องแป้งครับ น้องลีโอ และน้องแองเจล่าครับ
ค่ะที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของเล่นน่ารักน่ารักจากซิลเพทอยค่ะ และอุปกรณ์ทำขนมนะคะ จากโรงเรียนสอนทำขนมสมุนไพรสาขาสยามพารากอนค่ะ
ครับ
และน้องๆ นะคะ ทางบ้านที่สนใจอยากจะมาแข่งขันทำขนมกับ Kids Dessert นะคะ ง่ายๆ ค่ะ แค่กดไลค์แฟนเพจของรายการ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ค ดอท คอม สแลช kidsdessert หลังจากนั้นนะคะ ก็ส่งชื่อพร้อมประวัติส่วนตัวของน้องๆ นะคะ โพสต์แล้วก็แชร์ค่ะ เพียงเท่านี้ทางทีมงานก็จะรีบติดต่อกลับไปทันทีเลยล่ะค่ะ
และก่อนจากกันไปนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่มาร่วมสนุกกับการตอบคำถามอย่าลืมตรวจเช็คกันนะครับ รายชื่อผู้โชคดีนะครับ และวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ กลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ทุกวันพุธ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทาง ModernNine TV วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ